เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับมังงะตัวเต็มนะครับผมของมังงะโบรูโตะตอนที่ 51 นั่นเองนะครับผมก็จากที่เพื่อนๆเนี่ยรอกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ดูแบบตัวเต็มๆกันแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมรวมถึงผมต้องขอเตือนกันไว้ทุกคลิปเลยนะครับว่าคลิปของช่องเราเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ต้องขออภัยจากคลิปเมื่อวานนี้ด้วยนะครับที่บางช่วงบางตอนเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ค่อยควบคุมสักเท่าไหร่ก็ทำให้เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจในเนื้อหาคลิปที่ผมจะสื่อออกไปนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นความผิดของผมเองนะครับผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องขอย้อนกลับไปในตอนที่50สักเล็กน้อยนะครับก็ย้อนกลับไปในช่วงท้ายของตอนที่50เนี่ยดูเหมือนว่าโบรูโตะจะค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าอิจิกิเนี่ยเขาจะไม่มีทางฆ่าโบรูโตะหรือว่าฆ่าตัวเขาอย่างแน่นอนนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็กลับมาสู่ที่ตอนที่51กันเลยตอนที่51เนี่ยก็จะเปิดฉากมาที่โบรูโตะแล้วก็อิจิกินะครับผมก็เขาทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับกำลังยืนมองกันอยู่แล้วก็ตัวของอิจิกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่านายบอกว่าฉันฆ่านายไม่ได้งั้นเหรอทำไมนายถึงคิดแบบนั้นอุซุมากิโบรูโตะนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะก็ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่มั่นใจนะครับว่าเฮ้ยก็ดูสิเพราะว่านายเนี่ยทำตัวจริงจังเกินไปนายคงจะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดกว่านี้แล้วอิจิกิแล้วหลังจากนั้นนะครับผมตัวของซาสึเกะเนี่ยก็ได้หันกลับมาพูดกับโบรูโตะนะครับว่าอธิบายให้ฉันฟังหน่อยโบรูโตะและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าเราเคยสู้กับสมาชิกของกลุ่มคาระชายคนนั้นชื่อว่าโบโลเขากำลังดำเนินการทำแผนอะไรบางอย่างอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะก็นึกคำพูดของโบโลขึ้นมานะครับตัวของโบโลเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าฉันต้องขอขอบคุณนายที่ทำให้แผนของพวกเราเนี่ยเสร็จไวขึ้นนะครับผมและเขาก็เลยได้พูดต่อว่าต้องขอขอบคุณพวกนายจริงๆฉันจะพานายกลับไปพร้อมกับคาวากิและจะดูแลนายอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็เป็นคำพูดที่โบรูโตะนึกถึงคำพูดของโบโล ในตอนนั้นนะครับผมและภาพก็ตัดมาที่ซาสึเกะนะครับผมตัวของซาสึเกะเนี่ยก็พูดขึ้นมาหลังจากที่โบรูโตะพูดจบนะครับซาสึเกะพูดขึ้นมาว่าแผนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อามาโดะพูดถึงแน่นอนเลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อจากซาสึเกะนะครับว่านั่นอาจเป็นไปได้และอิชิกิเนี่ยจะใช้ผมเนี่ยทำมันสินะในระยะสั้นๆเขาจะไม่ปล่อยให้ผมตายนะครับผมและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อิชิกินะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยกำลังงงอยู่ว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ยมันพูดอะไรกันนะครับผมและภาพเนี่ยก็ปัดมาที่โคโนฮะนะครับผมก็มาโผล่ที่ชิกามารุนั่นเองชิกามารุเนี่ยเลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอธิบายมาซะอะไรคือความสัมพันธ์ระหว่างโบรูโตะและแผนการปลูกต้นไม้เทพเจ้าและเก็บเกี่ยวผลไม้จักระนะครับผมเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะใส่อารมณ์กับอามาโดะแล้วนะครับเพราะดูเหมือนว่าตัวของอามาโดะเนี่ยจะนั่งเงียบนะครับผมและต่อมาเนี่ยตัวของอามาโดะก็เลยได้ตอบโต้กลับไปนะครับอามาโดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าอย่างที่ผมได้บอกพวกคุณไปเมื่อตอนต้นนะครับ10หางเนี่ยเป็นต้นกล้าที่จำเป็นสำหรับการปลูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะมีหลุดคำว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ออกไปบ้างหรือว่าต้นไม้เทพเจ้าออกไปบ้างเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือต้นเดียวกันแต่ที่ต้องพูดออกไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะอาจจะเป็น feel ของตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับผมก็เลยปล่อยไหลไปเพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยหลังจากที่อามาโดะพูดนะครับว่า10หางเป็นต้นอ่อนที่จำเป็นสำหรับการปลูกต้นไม้เทพเจ้านะครับเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าแต่นี่มันก็ไม่ใช่การปลูกแบบธรรมดาแน่นอนคุณไม่สามารถเอามันไปฝังและรดน้ำมันได้เพื่อที่จะทำให้10หางกลายเป็นต้นไม้เทพเจ้าอย่างสมบูรณ์มีเงื่อนไขพิเศษอยู่หนึ่งอย่างที่ต้องพบเจอนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปทางคาตาซึเคะนะครับที่เขาเนี่ยกำลังอึ้งแล้วก็พูดออกมาว่าเงื่อนไขพิเศษงั้นเหรอและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของชิกามารุนะครับผมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเงื่อนไขอะไรหยุดถ่วงเวลาแล้วก็พูดออกมาซะและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะก็เลยได้พูดนะครับว่านายต้องให้อาหาร10หางด้วยโอซูสกิที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมและพอหลังจากที่อามาโดะพูดอย่างนี้เสร็จแล้วภาพก็ตัดไปที่อิจิกินะครับผมแล้วก็พวกโบรูโตะอีกครั้งหนึ่งตัวของอิจิกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันเห็นนะโบโลเนี่ยปล่อยให้พวกแกเนี่ยหลุดมือไปฉันคิดว่ามันน่าสงสัยที่ขาดการติดต่อกับเขาแต่ฉันก็ไม่เคยคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะพ่ายแพ้ให้กับลูกหมาตัวเล็กๆอย่างพวกนายไม่ใช่แค่ฉันกับคาวากินะยังมีคนอื่นๆอีกเกตนินของโคโนฮะเนี่ยเก่งกันทุกคนนั่นแหละนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ซาสึเกะนะครับผมตัวของซาสึเกะเนี่ยได้พูดออกไปนะครับว่าโคโนฮะรู้เรื่องต้นไม้เทพเจ้าแล้วก็10หางแล้วแล้วทำไมนายถึงต้องการตัวคาวากิและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอิชิกินะครับผมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายต่อให้นายรู้แต่ถ้านายแพ้ มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เหมือนกับตะโกนลงมาอย่างดังนะครับว่าหยุดอยู่ตรงนั้นแหละอย่าเข้ามาใกล้อีกแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นนายจะเสียใจนะครับผมและหลังจากนั้นตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะคว้าคุไนออกมาจากกระเป๋าด้านหลังนะครับซาสึเกะแล้วก็อินชิกิเนี่ยก็มองดูนะครับผมว่าโบรูโตะจะทำอะไรแล้วต่อมาตัวของโบรูโตะก็เอาคุไนที่คว้าออกมาเนี่ยไปจี้ที่คอนะครับและดูเหมือนว่าตัวของโบรูโตะเนี่ยก็จะมีการข่มขู่อินชิกิเล็กน้อยนะครับผมตัวของโบรูโตะเนี่ยได้ข่มขู่ออกไปนะครับว่าถ้าขยับมาแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาจะไม่ลังเลที่จะทำมันนะครับผมก็คือไม่ลังเลที่จะแทงตัวเองนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอินชิกิเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมองด้วยสายตาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโมโหแล้วนะครับผมและภาพเนี่ยก็ตัดไปทางพวกชิกามารุอีกแล้วนะครับชิกามารุเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่านายต้องเลี้ยงโอซูซูกิให้เป็นอาหารของ10หางอย่างนั้นเหรอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าใช่แล้วนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้10หางเนี่ยกลายเป็นต้นไม้เทพเจ้าและด้วยเหตุผลนี้ก็สามารถพูดได้เลยว่าทำไมพวกโอซูซูกิถึงมักจะมาบุกดาวเคราะห์เป็นคู่นะครับผมนี่ก็เป็นคำพูดของอามาโดะนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็มีแอบตัดไปทางคาตาซึเคะนะครับผมแล้วก็คาเคซุมิเระนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาที่ชิกามารุนะครับผมตัวของชิกามารุเนี่ยพูดขึ้นมาว่าดังนั้น1ใน2คนคนใดคนหนึ่งจะต้องเสียสละละสิแล้วอามาโดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าคนหนึ่งต้องถูกกินจากต้นไม้เทพเจ้าและอีกหนึ่งคนต้องคอยเฝ้าดูการเจริญเติบโตของต้นไม้เทพเจ้าจนกว่าผลไม้จะออกผลนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปทางคาตาซึเคะนะครับผมที่หลังจากเป็นตัวประกอบมาหลายตอนนะครับตอนนี้ได้พูดแล้วเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่าผลไม้จักระเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างยิ่งที่จะต้องสละชีวิตของตนเองเพื่อให้ได้มันมานะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่ามันดูเหมือนค่อนข้างที่จะลำบากอย่างไรก็ตามอย่าลืมคาวากิเนี่ยก็เลยได้แทรกขึ้นมานะครับว่าพวกเขามีคามะนะครับผมและอามาโดะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าพูดถูกต้องแล้วครับโอซูซูกิที่จะเสียสละเนี่ยจะใช้คามะเพื่อที่จะเตรียมภาชนะก่อนเวลาสำหรับการคืนชีพใหม่ในภายหลังนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการคืนชีพที่ฉลาดแถมยังได้ผลไม้จักระมาในครอบครองอีกด้วยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของชิกาโมรุเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าเข้าใจแล้วค่อนข้างที่จะสะดวกเลยทีเดียวนะครับผมและต่อมา ซูมิเระนะครับผมก็เป็นตัวประกอบอีกแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยก็ได้พูดด้วยนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าอิจิกิเขามาที่นี่กับคางูยะเมื่อนานมาแล้วงั้นเหรอดังนั้นพวกเขาจะต้องปลูกต้นไม้เทพเจ้าในลักษณะนี้อย่างแน่นอนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอามาโดะก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าฉันค่อนข้างที่จะแน่ใจว่านี่คือแผนอย่างน้อยก็ในส่วนของอิจิกินั่นแหละคางูยะที่อยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าก็จะต้องเป็นผู้ที่เสียสละนั่นคือสิ่งที่เขาควรทำแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกพวกคุณไปว่าคางูยะเขาเป็นคนทรยศแล้ววางแผนที่จะหยุดแผนการของอิจิกิอีกด้วยจากนั้นเขาก็โจมตีใส่อิจิกิจนบาดเจ็บสาหัสจนต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในร่างของจีเกนและยังคงดำเนินการแผนไปโดยที่ไม่มีคางูยะและหลังจากที่อามาโดะพูดจบนะครับผมภาพก็ตัดไปทางชิกามารุนะครับชิกามารุได้พูดขึ้นมาว่านายหมายถึงอิจิกิเนี่ยจะต้องเอาตัวเองไปเป็นอาหารของ10หางเพื่อให้ต้นไม้เทพเจ้าเติบโตขึ้นอย่างนั้นเหรอและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าเป๊ะเลยฉลาดจริงๆเพราะไม่มีโอซึซึกิคนอื่นแล้วไงและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของภาพเนี่ยก็ตัดมาทางคาเคซุมิเระนะครับผมและชิกามารุเนี่ยก็เลยได้ถามขึ้นมานะครับว่ามีอะไรซูมิเระนะครับผมแล้วก็ซูมิเระเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าโอซึซึกิคนอื่นอย่าบอกนะว่าคุณหมายความว่าอินจิกิเนี่ยวางแผนที่จะใช้โบรูโตะแทนตัวเองเป็นการสังเวยให้กับ10หางนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ชิกามารุคาตาสึเกะแล้วก็คาวากินะครับผมและต่อมานะครับตัวของอามาโดะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉลาดมากคาเคซุมิเระนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่โบรูโตะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเอาคุไนจี้คอตัวเองอยู่นะครับผมและตัวของอิจิกินะครับผมก็กำลังมองด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจอย่างมากนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าขออนุญาตนะนี่เป็นการข่มขู่อย่างนั้นเหรอตัวของโบรูโตะเองเนี่ยที่ได้ยินออกมาแบบนั้นเขาก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่านายคิดว่าฉันเนี่ยไม่กล้าทำงั้นเหรอนายคิดผิดแล้วฉันเตรียมพร้อมที่จะตายอยู่แล้วเมื่อฉันเข้ามาในการต่อสู้ครั้งนี้ฉันก็เตรียมใจไว้แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอิจิกิเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรับฟังโบรูโตะนะครับผมและจู่ๆเนี่ยตัวของเขาก็หายไปจากจุดนั้นนะครับตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เลยตะโกนขึ้นมาเลยนะครับว่าไอ้สารเลวนั่นฉันบอกแล้วไงว่าอย่าขยับแกไอ้บ้าเอ้ยแล้วมันก็เหมือนกับว่า จะแทงตัวเองจริงๆนะครับผมแล้วอยู่ๆเนี่ยคุไนก็หดเล็กลงนะครับผมตัวของโบรูโตะเองที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยนึกในใจนะครับว่าไอ้บ้าเอ้ยเขาหดมันนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของซาสึเกะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าวิ่งหนีไปโบรูโตะการข่มขู่ไม่สำเร็จนายเนี่ยอาจจะโดนเขาจับตัวไปได้และหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าแต่นะครับผมแต่ซาสึเกะเนี่ยก็เลยได้พูดขัดนะครับว่าเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้ฉันไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเหลือเวลาอีกนานสักแค่ไหนแต่ความหวังเดียวของพวกเราคือเราเนี่ยต้องพยายามยื้อเวลาของเขาไว้จนกว่าเวลาของเขาเนี่ยจะหมดลงนะครับผมและพอหลังจากที่ซาสึเกะพูดจบตัวของอินจิกิเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็ตันเข้าที่คอซาสึเกะแล้วก็กดซาสึเกะเนี่ยลงกับพื้นอย่างง่ายดายนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการระเบิดของพื้นขึ้นมานะครับผมตัวของอิจิกิเนี่ยก็เลยเรียกไอ้ลูกสี่เหลี่ยมที่เป็นเหล็กเนี่ยลงมาทับซาสึเกะอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็คือลงมาแบบรัวๆเลยทีเดียวโบรูโตะที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็พุ่งเข้าไปโจมตีใส่อิจิกินะครับผมโดยการใช้กระสุนวงจักรนั่นเองนะครับผมแต่ตัวของอิจิกิเนี่ยก็เลยทำให้กระสุนวงจักรเนี่ยมันหายไปนะครับผมแล้วก็ได้จับเข้าที่ข้อแขนของโบรูโตะนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ฆ่านายเพราะนายพูดถูกอุซุมากิโบรูโตะแต่ว่าแล้วพอหลังจากที่เขาพูดว่าแต่ว่าเสร็จนะครับเขาก็ได้หักแขนโบรูโตะตัวของโบรูโตะเนี่ยก็ร้องจากออกมาเลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอิจิกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าฉันไม่ลังเลที่จะทำร้ายนายพอพูดท่อนนี้จบนะครับผมก็เลยเตะใส่ที่ตัวของโบรูโตะไปอีกหนึ่งทีนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าฉันขอโทษสำหรับความเข้าใจผิดก็พอพูดท่อนนี้จบนะครับก็เหยียบเข้าไปที่ลำตัวโบรูโตะอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ไอตัวนี้เนี่ยมันชอบทรมานคนอื่นจริงๆนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่านายบอกว่านายเนี่ยพร้อมที่จะตายไม่ใช่หรอมันง่ายมากเลยนะฉันจะให้นายเนี่ยเข้าร่วมในแผนการของฉันด้วยละกันนายเนี่ยกำลังจะถูกส่งไปสังเวยให้กับ10หางนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะก็เหมือนกับว่าแบบเครียดขึ้นมาเลยนะครับผมและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ชิกามารุนะครับผมชิกามารุเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าโบรูโตะจะเป็นอาหารของ10หางอย่างนั้นเหรอคาเคซึมิเระที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าคุณบอกว่าถ้าการทำงานของอัคระคามะยังคงดำเนินการต่อไปโบรูโตะจะกลายเป็นโอซึซึกิอย่างสมบูรณ์นะครับผมและหลังจากนั้นตัวของอามาโดะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าถูกต้องแล้วในลักษณะที่ปรากฏขึ้นจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากเห็นได้ชัดว่ารูปแบบนั้นเนี่ยมันเป็นรูปแบบของผลไม้จักระเช่นเดียวกันกับต้นแอปเปิลและก็ต้นส้มที่ถ้าต้นไม้
พอ
มีความแข็งแกร่งจะทำให้ผลิตผลออกมาได้อย่างอวบอิ่มดังนั้นต้นไม้เทพเจ้าเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันยิ่งถ้าแข็งแกร่งก็จะทำให้ผลิตผลไม้จักระออกมาได้ดีซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบที่น่ากินมากที่สุดเลยนะครับผมไปเปรียบเทียบกับต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นส้มนะครับผมแล้วก็หลังจากที่อามาโดะพูดจบเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าเดิมทีแล้วเนี่ยกลุ่มคาร่าเนี่ยตั้งใจที่จะให้จิเกนเนี่ยเป็นผู้เสียสละเนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนะครับผมแต่ในการปรากฏตัวของโบรูโตะเนี่ยก็ทำให้แผนการของพวกเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปนะครับโอซึซึกิที่มีอายุน้อยเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าคนที่มีอายุเยอะนะครับผมหรือว่าถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านเราเลยเนี่ยก็คือก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่าคนที่ใกล้จะตายแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของภาพเนี่ยก็ตัดไปทางคาตาสึเกะที่เขาเนี่ยบ่นพึมพำนะครับว่าไม่นะนายน้อยนะครับผมและต่อมาเนี่ยชิกามารุก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้ไม่อยากฆ่าโบรูโตะแต่ความจริงนั่นไม่มีทางเอาชนะผู้ชายคนนั้นได้แล้วไอ้เจ้าโบรูโตะเนี่ยมันวางแผนอะไรไว้กันแน่นะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพก็ตัดไปที่อามาโดะที่เขาพูดขึ้นมาแบบกวนส้นตีนมากเลยนะครับว่าใครจะไปรู้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องปล่อยให้มันเกิดนะครับผมและสุดท้ายแล้วเนี่ยคาเคซุมุเระก็ตบท้ายในฉากนี้ไปนะครับว่าโบรูโตะคุงนะครับผมและต่อมาภาพก็ตัดไปที่คาวากิที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยอามาโดะดูท่าทางสบายใจจังเลยนะบอกฉันมาว่ามีกี่เรื่องที่แกวางแผนเอาไว้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะเองเนี่ยก็แบบเหมือนกับงงๆนะครับว่าไอ้นี่มันพูดอะไรของมันนะครับผมแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอะไรของแกแล้วต่อมาเนี่ยซึมิเระก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าคาวากิคุงนะครับผมและต่อมาตัวของคาวากิเนี่ยก็เริ่มเดือดขึ้นกว่าเดิมนะครับคาวากิเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าถ้ารุ่นที่7และคนอื่นๆทำไม่สำเร็จเราก็จะต้องตายแกก็รู้ทำไมแกถึงใจเย็นอยู่ได้ล่ะฮะพูดอะไรบ้างสิวะไอ้สารเลวและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าไอ้บ้านี่ทำไมมันดูขี้หงุดหงิดจังเลยวะและต่อมานะครับผมตัวของชิกามารุเองเนี่ยก็มาห้ามคาวากิเอาไว้นะครับเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนายแต่ใจเย็นๆสิมันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาระบายความโกรธใส่เขาและหลังจากนั้นตัวของคาวากิเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่านี่เป็นแผนที่ดีที่สุดของเราแล้วจริงๆเหรอ ไม่มีวิธีอื่นแล้วงั้นเหรอ และหลังจากที่คาวากิพูดจบนะครับผมตัวของอามาโดะเนี่ยก็เลยได้พูดมั่งนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันก็แค่ทำตามความคิดของฉันที่ฉันคิดว่ามันเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละแต่สิ่งที่สำคัญก็คือฉันเนี่ยพร้อมที่จะยอมรับมันเสมอไม่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามและอีกอย่างคามะที่นายเกลียดนักเกลียดหนาเนี่ยมันก็ได้หายไปแล้วซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะอินทิกิได้แน่นอนโอกาสของโฮคาเงะและพวกเราเนี่ยจะมีน้อยมากแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่านี่เป็นโอกาสเดียวของพวกเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่คาตาซึเคะนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ออกโรงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันเห็นด้วยนะฉันก็รู้สึกหงุดหงิดที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่บางทีอาจเป็นการดีที่สุดที่คุณเนี่ยควรจะอยู่ที่นี่เงียบๆและรอเฉยๆนะคาวากินะครับผมก็พอหลังจากที่คาตาซึเคะบ่นจบนะครับภาพก็ตัดไปที่คาวากิกับอามาโดะอีกแล้วไม่รู้ว่าจะปัดไปทางมันบ่อยๆทำไมก็รู้ว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเจอหน้ากันทีไรมันก็จะเล่นกันทุกทีนะครับเหมือนคาวากิเนี่ยก็จะไม่ชอบอามาโดะสักเท่าไหร่นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่ามันคือความอ่อนแอที่ทำให้นายเนี่ยโกรธหรือนายเสียใจกับการสูญเสียคามะก็เลยทำให้คาวากิเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าอะไรของแกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาโดะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอย่าไปสนใจเลยลืมมันไปซะเถอะนะครับผมและต่อมาภาพก็ตัดไปที่นารูโตะนะครับผมตัวของนารูโตะในตอนนี้เนี่ยก็กำลังวิ่งหาซาสึเกะแล้วก็โบรูโตะอยู่นะครับผมและเขาเนี่ยเลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าบ้าจริงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันฉันไม่รู้สึกถึงจักระไม่ใช่แค่ของอินทิกิฉันจับตำแหน่งของซาสึเกะแล้วก็โบรูโตะไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงของคุรมะโผล่มานะครับว่าฉันคิดว่ามันต้องเป็นเพราะไอ้แท่งสี่เหลี่ยมนี่แน่นอนเลยดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะปิดกั้นความสามารถทางประสาทสัมผัสและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าคุรมะนะครับผมแล้วต่อมาภาพก็ตัดมาที่คุรมะแบบเต็มตัวเลยนะครับผมคุรมะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าไอ้นั่นเขาใช้วิธีการแบ่งแยกและจัดการแผนของนายคืออะไรนารูโตะกับพลังที่เหนือธรรมชาตินั้นนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยนารูโตะก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าขอบอกตามตรงเลยนะฉันเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกจริงๆแต่อย่างไรก็ตามฉันคือโฮคาเงะการปกป้องหมู่บ้านแล้วก็ปกป้องทุกคนเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของฉันดังนั้นถ้าเขาฆ่าฉันและถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะตายและกลายเป็นศพฉันก็จะไม่มีวันปล่อยเขาให้ไปจนกว่า เวลาของมันเนี่ยจะหมดลงและหลังจากนั้นเนี่ยคุรามะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าชิไม่มีแผนจริงๆเหรอวะเนี่ยนารูโตะนายพร้อมที่จะตายจริงๆใช่ไหมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะก็เลยตอบกลับมานะครับว่าขอโทษนะคุรามะฉันเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะมีตัวเลือกอื่นนอกจากนี้และหลังจากนั้นเนี่ยคุรามะก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าอาจจะพอมีทางนะแล้วพอนารูโตะได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าจริงเหรอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่คุรามะนะครับผมคุรามะเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายที่จะตัดสินผลมันคุ้มที่จะลองเพราะนายก็คาดว่าตัวเองเนี่ยจะถูกฆ่าอยู่แล้วนี่สุดท้ายแล้วนะครับนารูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าถ้านายมีสิ่งนั้นแล้วทำไมนายไม่พูดเร็วกว่านี้ล่ะฟะแล้วต่อมาคุรามะก็เลยได้พูดกลับนะครับว่าเพราะนายอาจจะตายได้ทำสิ่งนี้และมันจะจบแต่นายเนี่ยจะต้องถูกฆ่าอยู่แล้วดังนั้นมันไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายดังนั้นนายตัดสินใจเร็วและภาพก็ตัดมาที่อินทิกินะครับผมอินทิกิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่านายจะถูกสิบหางกินและตายเพื่อที่จะปลูกต้นไม้เทพเจ้าและเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าแต่อย่าสิ้นหวังไปเลยต้นไม้เทพเจ้าเนี่ยจะแผดเผาทุกชีวิตบนโลกนี้อยู่ดีดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องเวลาที่นายเนี่ยจะตายเท่านั้นเองและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของนารูโตะเนี่ยก็โผล่มานะครับผมแล้วก็สกายไรเดอร์คิกใส่หน้าอินชิกิไป1ดอกนะครับผมแล้วตัวของนารูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้ถามลูกเขานะครับว่าโบรูโตะลูกโอเคไหมทนหน่อยนะและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับพ่อต้องหนีไปพ่อจะถูกฆ่าและหลังจากนั้นนารูโตะก็เลยบอกนี่พ่อคือโฮคาเงะนะลูกไม่ต้องห่วงพ่อหรอกและหลังจากนั้นตัวของอินชิกินะครับเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่านายควรที่จะฟังลูกชายนายนะแต่ถ้าหากนายบอกถึงตำแหน่งที่อยู่ของคาวากิฉันก็ยินดีที่จะปล่อยพวกนายทุกคนไปในตอนนี้และหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะก็เลยเรียกพ่อนะครับผมแล้วต่อมานารูโตะเขาก็เลยได้พูดกับคุรามะนะครับเขาพูดว่าคุรามะฉันตัดสินใจแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุรามะก็เลยถามกลับมาว่านายแน่ใจนะและต่อมาเนี่ยนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าใช่ฉันเตรียมตัวมานานแล้วตั้งแต่วันที่ฉันได้กลายเป็นโฮคาเงะไม่สินับตั้งแต่วันที่ฉันตัดสินใจว่าฉันอยากจะเป็นโฮคาเงะต่างหากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการระเบิดขึ้นมานะครับแต่ก่อนการระเบิดนั้นเนี่ยก็เป็นการประสานอินของคุรามะนะครับที่เอามือเนี่ยประกบกันนะครับผมแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมาแล้วพอควันจางหายเนี่ยก็เป็นรูปร่างของนารูโตะที่เปลี่ยนไปนะครับผมตัวของซาสึเกะเนี่ยก็นึกในใจนะครับว่าไม่นั่นคือนารูโตะและอินทิกิเองเนี่ยเขาก็นึกเหมือนกันนะครับว่าอะไรกันวะจักระของเขาคืออะไรกันนะครับผมแล้วก็ตัดจบไปนะครับผมในตอนที่ 51 ของมังงะโบรูโตะนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมรวมถึงถ้าผมแปลผิดพลาด หรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนกันมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ